สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โดยครูพัชราภรณ์ วันนี้เรามาเรียนเรื่องคำคล้องจองกันนะคะเด็กๆ คำคล้องจองหนึ่งพยางค์คือคำที่ออกเสียงพยางค์เดียว มีสระเสียงเดียวกัน ตัวสะกดมาตราเดียวกัน ส่วนรูปและเสียงวรรณยุกต์จะต่างกันก็ได้ เช่นคำว่าไปนะคะนักเรียน ไปคล้องจองกับคำว่า ใจ นักเรียนสังเกตนะคะคำว่าไปกับคำว่าใจ มีอะไรที่เหมือนกันนะคะ สิ่งที่เหมือนกันก็คือสระไอนั่นเองนะคะ สระไอเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคำคล้องจองของคำว่าไปก็คือคำว่าใจ เราไม่ใช้ใจได้ไหมคะ ได้ นักเรียนก็หาพยัญชนะนะคะ มาแทนจอจานนะคะ เป็น for fun ก็เป็นคำว่าไฟได้เหมือนกันนะคะคำต่อไปค่ะคำว่ากินนะคะคล้องจองกับคำว่าหินนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะคำว่ากินกับคำว่าหินนะคะ สระนะคะ สระเหมือนกันคือสระอินะคะ ตัวสะกดก็คือตัวสะกดนอหนูเหมือนกันนะคะ เราเปลี่ยนพยัญชนะต้นได้นะคะ เปลี่ยนพยัญชนะต้นจากหอหีบเป็นบอใบไม้ ก็เป็นคำว่าบิน กิน คล้องจองกับคำว่าบิน ก็ได้นะคะ เราก็เปลี่ยนพยัญชนะต้นใหม่อีก จากหอหีบใหม่อีกเป็นรอเรือ กินกับรินก็ได้เหมือนกันนะคะนักเรียน ต่อไปค่ะคำต่อไปคือคำว่าขายนะคะคำคล้องจองของคำว่าขายก็คือคำว่าหายนะคะ นักเรียนสังเกตค่ะนะคะ สระอาเหมือนกันนะคะ ตัวสะกดคือยอยักษ์เหมือนกันนะคะ คุณครูคะหนูไม่ใช้คำว่าหายได้ไหมคะ ได้ค่ะ นักเรียนก็เปลี่ยนพยัญชนะต้นจากหอหีบเป็นยอยักษ์ก็ได้นะคะ ก็เป็นยาย ขายกับยายก็ได้ หรือเราจะใช้กอไก่แทนหอหีบก็ได้ ก็เป็นคำว่ากาย ก็เป็นขายกับกายได้ทั้งนั้นเลยนะคะ เพียงแต่ว่าให้มีสระเหมือนกันและตัวสะกดเหมือนกันเท่านั้นนะคะ ต่อไปค่ะคำว่าเรือนะคะ เรือคำคล้องจองของคำว่าเรือก็คือคำว่าเสือนะคะ เรือกับเสือมีอะไรเหมือนกันนะคะ สิ่งที่เหมือนกันก็คือสระเอือนะคะ เรือกับเสือ คุณครูขาหนูไม่ชอบเสือค่ะ ได้ค่ะลูก นักเรียนก็เปลี่ยนพยัญชนะต้นสอเสือไปเป็นกอไก่กับรอลิงก็เป็นคำว่าเกลือก็ได้ เรือกับเกลือก็ได้สระเหมือนกันนะคะ อ่ะต่อไปเรามาดูคำคล้องจองสองพยางค์ค่ะลูก คำคล้องจองสองพยางค์คือคำที่พยางค์ท้ายของกลุ่มคำนำหน้ามีเสียงคล้องจองกับพยางค์แรกของกลุ่มคำที่อยู่ถัดไปนะคะเรามาดูตัวอย่างกัน คำว่าปูนา ปูนาคำคล้องจองของปูนาก็คือหารู ปูนาลงท้ายด้วยสระอาเพราะฉะนั้นคำขึ้นต้นก็จะต้องเป็นสระอานะคะเพราะฉะนั้นปูนาก็เป็นหารูนะคะคุณครูขาหนูไม่ใช้คำนี้ได้ไหมคะได้นักเรียนก็เปลี่ยนเป็น ตาชูก็ได้ นะคะสระอาเหมือนกันนะคะต่อไป วันนี้คล้องจองกับคำว่ามีสุข นะคะ นี้กับมีเห็นไหมคะลงท้ายด้วยนี้ขึ้นต้นด้วยมีเพราะลงท้ายด้วยสระอีเพราะฉะนั้นคำขึ้นต้นต้องเป็นสระอีเหมือนกันนะคะคำต่อไปค่ะ คำว่ายกของยกของคำลงท้ายคือสระอสะกดด้วยงองูเพราะฉะนั้นคำขึ้นต้นต้องเป็นสระอสะกดด้วยงองูนะคะก็คือคำว่าป้องกันนั่นเองนะคะนักเรียนจะสังเกตได้ว่าคำลงท้ายของยกของคำว่าของสะกดด้วยสระององูเพราะฉะนั้นพอขึ้นต้นใหม่ก็จะเป็นสระององูเหมือนกันเราไม่เอาป้องกันได้ไหมคะได้ค่ะแล้วก็เปลี่ยนเป็นจอง จองจำก็ได้นะคะกองผ้าก็ได้นะคะแล้วแต่นักเรียนเลยค่ะ ต่อไป คำต่อไปนะคะนักเรียนวันเกิดนะคะลงท้ายด้วยสระเออมีตัวสะกดดอเด็กนะคะเพราะฉะนั้นคำขึ้นต้นก็จะต้องขึ้นต้นด้วยสระเออมีตัวสะกดดอเด็กนะคะคุณครูหามาให้คือคำว่าเชิดชูนะคะ นักเรียนสามารถเปลี่ยนคำว่าเชิดเนี่ยได้นะคะเราก็เปลี่ยนพยัญชนะต้นจากชอช้างเป็นปอปาก็ได้ค่ะลูกก็เป็นเปิดตู้ นะคะ ต่อไปค่ะ พ่อแม่ นะคะ คำลงท้ายคือสระแอเพราะฉะนั้นต้องขึ้นต้นด้วยสระแอนะคะก็เป็นแก่เท่านะคะต่อไปค่ะลูก คำต่อไปนะคะคำว่านักเรียนนะคะคำลงท้ายผสมด้วยสระเอียมีนอหนูเป็นตัวสะกดเพราะฉะนั้นคำขึ้นต้นก็จะต้องผสมด้วยสระเอียและมีนอหนูเป็นตัวสะกดคุณครูหามาให้คือคำว่าเขียนอ่านนะคะนักเรียนเขียนอ่านนะคะคำต่อไปค่ะลูกสีแดง นะคะนักเรียนสังเกตคำลงท้ายนะคะคำลงท้ายคือสระแอ นะคะสะกดด้วยงองูเพราะฉะนั้นคำขึ้นต้นของคำใหม่ก็จะต้องผสมด้วยสระแอและมีตัวสะกดเป็นงองูนะคะคุณครูก็หามาให้คำว่าแรงฤทธิ์นะคะ ต่อไปค่ะนักเรียน คำว่าทุกอย่างนะคะทุกอย่าง คำลงท้ายนะคะผสมด้วยสระอามีงองูเป็นตัวสะกดเพราะฉะนั้นคำขึ้นต้น นะคะก็จะต้องผสมด้วยสระอาและมีงองูเป็นตัวสะกดนะคะคำนั้นก็คือคำว่า กว้างใหญ่ นะคะดูคำต่อไป คำต่อไปนะคะเด็กๆคำว่าค่ำมืดนะคะมืดผสมด้วยสระอือสะกดด้วยดอเด็กเพราะฉะนั้นคำขึ้นต้น คำใหม่ก็จะต้องผสมด้วยสระอือและสะกดด้วยดอเด็กนะคะคุณครูหามาให้คือคำว่ายืดยาวนะคะหลังจากที่นักเรียน เรียนคำคล้องจองหนึ่งพยางค์และสองพยางค์กันมา พอสมควรแล้วนะคะคุณครูก็มี กิจกรรมนะคะทดสอบ ความรู้ที่นักเรียนได้เรียนมาใน ลองทำดูหนูทำได้ ให้นักเรียนเลือกคำคล้องจองกับคำที่กำหนดให้ คุณครูมีคำมาให้นะคะเก้าสิบขาแข็งแกงร้อนหลานเธอห้องหอ นะคะให้นักเรียนเอามาเติมคำคล้องจองต่อไปนี้นะคะ ข้าวแดง นะคะนักเรียนดูแดงดอเองอแดงนะคะ เพราะฉะนั้นคำต่อไปจะเป็นคำว่าอะไรคะ อ่าคุณครูเฉลยนะคะ แกงร้อนถูกไหมคะลูก มาดูคำต่อไปค่ะ ลูกท่าน คำว่าท่าน นะคะผสมด้วยสระอาสะกดด้วยนอหนูเพราะฉะนั้นคำขึ้นต้นคำต่อไปคือคำว่าอะไรคะ เฉลยค่ะลูกหลานเธอนะคะคำต่อไปค่ะ บ้านช่อง อ่านักเรียนดูคำลงท้ายนะคะ คำลงท้ายคำว่าช่อง นะคะผสมด้วยสระ อสะกดด้วยงองูเพราะฉะนั้นคำคล้องจองของคำว่าบ้านช่องคือคำว่า ห้องหอถูกไหมคะลูก อ่ะคำต่อไปค่ะ คำว่า บอกเล่า นะคะคำลงท้ายของคำว่าบอกเล่าก็คือสระเอาเพราะฉะนั้นคำขึ้นต้นจะต้องเป็นคำอะไรคะ เฉลยค่ะลูก เก้าสิบนะคะต่อไปคำสุดท้ายค่ะลูกคำว่า ปีกกล้า คำสุดท้ายของคำว่าปีกกล้าก็คือคำว่ากล้ากล้าผสมด้วยสระ อาเพราะฉะนั้นคำขึ้นต้นจะต้องเป็นคำที่ผสมด้วยสระอะไรคะ อ่าคำตอบนะคะ ขาแข็งนะคะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน ถูกหมดไหมคะ ใครถูกหมดเก่งมากเลยนะคะลูก ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจนะคะนักเรียนก็เปิดคลิปดูใหม่นะคะ อีกครั้งหนึ่งให้เข้าใจนะคะ แล้วก็ทำใบงานที่คุณครูส่งให้ในกลุ่มไลน์ในห้องเรียนนะคะลูก คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดทำให้สะอาดและเรียบร้อยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ